สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Kru-Bomb จาก Kru-Bomb Goalkeeping นะครับวันนี้เราก็กลับมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการพรีวิวถุงมือที่เป็นแบรนด์ระดับท็อปกันบ้างนะครับซึ่งแบรนด์นี้นะครับอยู่ในวงการถุงมือฟุตบอลเนี่ย นานมากแล้วนะครับ Uhlsport ครับแน่นอนผมว่าใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยก็ เป็นแบรนด์ระดับชั้นนำของโลกมา อย่างยาวนานนะครับซึ่ง ตัวนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Uhlsport Ergonomic 360 Supergrip HN นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Uhlsport Ergonomic 360 HN นะครับ360 Supergrip HN นะครับตัวนี้จะเป็น HN ก็คือ half negative นะครับซึ่งเป็น negative cut ในแบบฉบับของ Uhlsport เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ Uhlsport เนี่ยก็จะมาพร้อมกับซองนะครับที่เป็นแบบ เปิดแบบนี้นะครับแล้วก็ เป็นช่องนะครับ หยิบออกมาได้ทั้งซ้ายและขวานะครับแยกกันได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าเป็นตัวที่ผมใช้ส่วนตัวนะครับใช้มาได้แล้วประมาณ 4-5 นัดนะครับผม บอกว่าได้มาเป็นมือ2ด้วยนะครับ 4-5 นัดเนี่ยรวมกับเจ้าของเก่า2นัดนะครับเรามาดูกันว่า เป็นยังไงบ้างตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับซองกับพลาสติกที่เอาหุ้มอีกหนึ่งรอบนะครับแต่ผมให้ฟังเสียงนิดนึงนะครับตอนแกะนะครับเอาพลาสติกออก ไม่ใช่ของใหม่นะครับ มาดูกัน ที่การตัดเย็บก่อนนะครับก็จะเป็น HN นะครับ half negative นะครับเป็น negative cut ที่เป็นแบบฉบับของ Uhlsport เองนะครับก็ จะไม่ได้เป็นแบบ negative ทุกนิ้วนะครับมันจะมีบางส่วนที่จะเป็นคล้ายๆกับ roll finger ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ปลายนิ้วนะครับก็เป็น fingertip นะครับ มีโฟมพันถึงปลายนิ้วด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังมือนะครับก็จะมี โซนชกนะครับอยู่ด้านนี้นะครับเป็น shock zone นะครับจริงๆแล้วโซน shock zone เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเป็นโซนชกเพื่อใช้ชกอย่างเดียวนะครับ shock zone นะครับก็จะเป็น ส่วนที่นอกจากใช้ชกแล้วนะครับจะเป็นส่วนที่ใช้เขาเรียกว่า ซับเรียกว่าซับแรงกระแทกนะครับซึมซับแรงกระแทกก็ใช้คำว่า absorb นะครับก็คือซึมซับแรง กระแทกที่มาจากด้านหน้านะครับก็คือ ช่วยป้องกันนิ้วเราได้ในระดับหนึ่งด้วยนะครับมีโลโก้ Uhlsport นะครับอยู่ตรงนิ้วชี้นะครับ โลโก้ Uhlsport อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ชื่อยี่ห้อและโลโก้นะครับ ส่วนในส่วนของ body นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผ้าระบายอากาศนะครับเป็นผ้าตะข่ายนะครับแต่ว่าจะเป็นผ้าตะข่ายที่มีความรู้สึก จับแล้วอาจจะรู้สึกได้แตกต่างจากผ้าตะข่ายในแบรนด์ทั่วๆไปนะครับที่เราได้ลองใช้นะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของ ข้อมือนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Ergonomic เนี่ยจะเป็นผ้ายืดนะครับ <coughs> ข้อมือผ้ายืดนะครับและ สายรัดนะครับก็จะเป็น ลาเท็กซ์นะครับมีช่องให้เฟล็กได้นะครับตรงนี้ไม่เหมาะกับการปักนะครับถ้าปักก็ ตัวโฟมอาจจะมีการแตกออกไปได้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีพูลูปนะครับที่ช่วยให้ช่วยดึงได้นะครับเวลาเราใส่ถุงมือนะครับ โอเค นะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับของรุ่นนี้นะครับอ๋อมีอีกนะครับก็คือ สังเกตว่านะครับตัวส่วนของข้อมือเนี่ยมันจะไม่ได้ตรงดิ่งตรงเดะนะครับมันจะมีการ มีองศาที่มันเฉียงขึ้นมาอีกนะครับก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ มือของเรานะครับพร้อมที่จะรับลูกบอลนะครับก็คือว่า มันจะช่วยให้เราขยับ ออกไปนะครับคืองอในองศาที่เป็นออกไปด้านนอกเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะช่วย เขาเรียกว่าช่วยจัดระเบียบของ ข้อมือของเรานะครับให้ได้ใช้ให้ได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของโฟมครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นโฟมใหม่ล่าสุดนะครับของ Uhlsport นะครับพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับเป็นโฟมที่มีชื่อว่า Super Grip นะครับ จะเป็นของผมเนี่ย Super Grip ของผมเนี่ยจะ เฉพาะคู่นี้นะครับจะมีจุดเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าปกตินะครับจุดดำๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย ทำออกมานะครับเพิ่มความหนึบของโฟมให้มันมากขึ้นและ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้นะครับมีความทนมากกว่า Absolute Grip นะครับอันนี้ มาจาก ตัวของทฤษฎีของเขาเองด้วยนะครับแล้วก็จากรีวิวต่างๆที่ ได้ศึกษามานะครับก็คือว่าโอเคมันมีความหนึบที่มากขึ้นและมี ความทนที่มากขึ้นด้วยนะครับ แต่จากที่สังเกตนะครับใช้ไปได้สักพักนะครับก็คือในส่วนที่เป็นจุดดำๆนะครับ อาจจะมีหลุดลอกนะครับแต่ว่าเท่าที่ใช้นะครับยังไม่รู้สึกว่ามันส่งผลต่อความหนึบอะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองดูในระยะยาวกันอีกทีนึงนะครับผม โอเคนะครับ เรามาลองในเรื่องของความกระชับนะครับ Fit and Feel นะครับซึ่งแน่นอนครับรุ่นที่เป็น Ergonomic เนี่ยของ Uhlsport เนี่ย มัน ใส่ง่ายใส่สบายนะครับไม่ได้รู้สึกแบบว่า แน่นจนเกินไปนะครับ ถ้าใครเป็นแฟน Uhlsport ติดตามมาครับ Ergonomic นี่ใส่ง่ายนะครับ อ่ะ อึ๊บ <laughs> โอเคนะครับ นะครับ pull loop มันจะช่วยตรงที่ว่าพอเราใส่ถุงมือทางด้านฝั่งหนึ่งแล้วการใส่อีกฝั่งหนึ่งมันจะได้ใส่ง่ายไม่ต้องให้เพื่อนมาช่วยใส่นะครับไม่ต้องหาคนมาช่วยใส่ โห <laughs> นี่จากที่ได้ใส่นะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นคู่เก่านะครับคือมันไม่ได้ใหม่นะครับแล้วก็ใช้มาประมาณอย่างน้อย5ครั้งแล้วนะครับ แต่ความเหนียวนะครับมันยังอยู่ในระดับที่ สุดๆอยู่ครับคือผมไม่รู้จะพูดยังไง ต้องได้ลองนะครับผมลองกำมือแบมือให้ฟังเลยก็ได้ ครับมันประมาณนี้เลยนะครับก็ ในเรื่องของไซส์นะครับผมอาจจะต้องมีการพูดคุยกันนิดนึงก็คือว่า ถ้าคนชอบแบบกระชับแบบแน่นเลยนะครับกระชับแน่นเลยใส่ตรงไซส์ตามปกติได้เลยนะครับตัวนี้ มันตรงไซส์นะครับแต่นะครับมันจะกระชับมากๆซึ่งถ้าคนชอบความรู้สึกที่เป็นแบบเมื่อก่อนถ้าเราใส่ของ Uhlsport เนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไซส์มันจะ over ไปนิดๆใช่ไหมครับแล้วเราชอบไซส์ประมาณนั้นน่ะถ้าเราชอบไซส์ตามเดิมของ Uhlsport ให้ขยับขึ้นไปครึ่งไซส์นะครับเพื่อความ ใส่สบายนะครับความที่จะได้ใส่สบายมากขึ้นนะครับตัวนี้ เรื่องความหนึบเนี่ยผมไม่สงสัยเลยนะครับความทนเนี่ย เคยสงสัยนะครับแต่ลองใช้แล้วก็เลิกสงสัยนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ เรียกว่าได้ว่า ปกติผมส่วนตัวไม่ค่อยชอบ Uhlsport เท่าไหร่นะครับคือเนื่องจากราคามันสูงนะครับแล้วก็ใส่ไปแล้วมันดู มันใส่ เขาเรียกว่าไงมันไม่ค่อยกระชับนะครับมันเหมือนมันใส่แล้วมันสบายไปนิดหรือยังไงก็ไม่ทราบแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ารักเลยครับคือ ออกแบบมาได้ดีมากนะครับอันนี้พูดจริงๆเลยนะครับ เพราะผมไม่ได้ขายด้วยนะครับเอามาใส่ให้ดูนะครับก็ เป็นรุ่นที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งแต่ว่าปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ ราคาเปิดนะครับ อย่างรุ่นนี้ 4,300 บาท สูงไหมสูงมากนะครับก็คือ สิ่งที่กลัวอย่างหนึ่งก็คือกลัวใช้ไม่คุ้มนะครับก็แต่ว่าถ้าใคร มีงบผมว่าจัดมาไม่เสียความรู้สึกแน่นอนนะครับคือ มันเป็นแบรนด์อย่างน้อยก็คือแบรนด์ของเขาเนี่ยการันตีในเรื่องของความเป็นระดับท็อปของโลกอยู่แล้วนะครับ1 2นะครับ จากที่ได้ลองอ่ะมันดีจริงนะครับ3มีไหม <laughs> ก็คือไม่รู้จะชมยังไงครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่าผมชอบอะครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้ขายนะครับ อ่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คนเรานานาจิตตังนะครับผมชอบคนอื่นไม่ชอบมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับตัวนี้นะครับ ถ้า ราคาลงมาหมายถึงว่าแบบว่า ลงมาสักประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่า ช่วงลดราคาพิเศษเมื่อไหร่นะครับผมว่าไม่ควรลังเลที่จะหามาใช้ถ้าเล็งไว้อยู่แล้วไม่ควรลังเลนะครับผมอ่ะ เมื่อเดือนก่อนมีโอกาสได้สั่งของอารินะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,900 ราคาบ้าไปแล้วจัดเลยทันทีนะครับก็ ไม่ผิดหวังครับตัวนี้นะครับยังไงสนใจนะครับลองไปหามาได้ครับตอนนี้ก็จะมีรุ่นใหม่ที่ออกมาอีกเป็น Eliminator ใช่ไหมเป็น Eliminator เนี่ย ตัวนั้นจะวัสดุจะดูท็อปขึ้นไปอีกนะครับซึ่งข้อมือเนี่ยก็จะเป็นแบบ neoprene แล้วก็ สายรัดเนี่ยจะเป็นผ้ายืดนิดนึงนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็จะ ออกมาดูดีกว่านี้อีกนะครับยังไงก็ติดตามไปค้นหาไปส่องหาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับกดไลค์ Subscribe ได้นะครับยังไงเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะมาแนะนำให้ได้รู้จักกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ